สวัสดีค่ะ มาทำห่อหมกกันค่ะ วันฝนตกตก อันนี้หมูสับ สามขีด สามขีด แล้วก็พริกแกง พริกแกงแดงครึ่งช้อน โต๊ะ กะทิ กะทิตามใจชอบเลยจ้ะ แล้วก็ ปรุงรส ผงชูรสรสดี น้ำปลา น้ำมันหอย ใส่รวมกันเลยค่ะ อันนี้ ยายไม่ได้กะสัดส่วน เนี่ยจ้ะ เราผสมเสร็จแล้ว แล้วก็หั่นใบมะกรูดใส่หน่อยนะคะ นี่จ้ะ เราก็ใช้กะทิกล่อง เนี่ยค่ะ กะทิกล่อง เห็นไหมคะ กะทิที่นี่แล้วค่ะ กะทิบ้านเราไม่มี ก็เลยต้องใช้กะทิที่นี่ ใส่ตามนี้เลยค่ะ ใส่ตามใจชอบค่ะ แล้วแต่เราจะชอบ อันนี้ไม่หมดกล่องหรอกค่ะ สอง อันนี้กี่กรัมเอ่ย สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ใส่ครึ่งกล่อง กะทิ แล้วก็ไข่หนึ่งใบนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาใส่ รสดีไปเลยค่ะ เราก็ตีให้เนื้อเข้ากัน กะทิเดี๋ยวเราจะมาหยอดหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะ ห่อหมกยายไม่เหมือนใคร มาดูกันจ้า เนี่ยจ้ะ เราใช้พริกหยวกนะคะ เราจะใช้พริกหยวก แทนใบตองจ้ะ เพราะว่า หาใบตองไม่ได้นะคะ เนี่ยจ้ะ พริกหยวกก็ตามนี้เลยค่ะ อันนี้เพิ่งไปซื้อมา เราก็มาควักไส้ออกนะคะ เอาเม็ดออกให้หมด เราก็ ทำความสะอาดข้างในค่ะ ล้างน้ำให้สะอาด อันนี้เราจะมาหยอดแล้วนะคะ เนี่ยจ้ะ อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ สูตร สูตรยายจาจ้า ยายก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะ ออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราก็จะเข้าเตาอบ เราจะยัดให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอบ ไปดูว่าเราของเราจะออกมาเป็นแบบไหน
Programmet presenteras av Multiversus.
ห่อหมก แบบยายจาจ้า ลองทำดูนะคะ มันจะโอเคไหม แต่มันก็น่าจะอร่อยอยู่นะคะ เพราะมันก็หอมเหมือนกันค่ะ หอมเหมือนห่อหมกนั่นแหละ แต่เราก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที
Programmet presenteras av
เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเราใส่จานไว้ก่อนนะคะ ไม่มีใบตองจ้ะ ยายก็คิดเอา ว่าจะทำยังไงดี บ้านเราก็ใช้พริกหยวก พริกหยวกกับหมูสับธรรมดาค่ะ แต่นี่ยายจะ อุ๊ย ยายจะดัดแปลงเป็นห่อหมกนะคะ มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ว่ามันจะออกมาแบบอย่างที่คิดไหม มันจะอร่อยเหมือนห่อหมกใบยอไหม เรามาดูกันนะคะ อันนี้อากาศไม่ดีค่ะ ฝนจะตก อ๋อ ตกไปแล้ว โทษที ฝนตกไปแล้วค่ะ นี่เราก็มาดูกันค่ะว่าเราจะ ทำยังไงดี อันนี้เราล้างน้ำแล้ว พริกมันก็จะสดนะคะ มันจะกรอบ กลัวมันจะแตก แล้วก็ทนุถนอมมันหน่อย เหมือนจะง่ายนะคะ แต่ไม่ง่าย เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เนี่ยจ้ะ ได้อันที่สองแล้วนะคะ
Roine kommer fram till olyckan och det visar sig att vägportalen vinkeln rakt över lastbilen syns.
เดี๋ยวเราจะมาดู อันต่อไป
En vägportal är en konstruktion ovanför vägen som är till för bland annat skyltning och det är ofta gedigna byggen.
อันนี้เรา
Bil, då hade det varit jäkligt illa. För du in den i bilen eller på bilen där du sitter så då är det sista du ser det är när den jordelivet. Den där, den tung och det hade slutat illa.
เนี่ยค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันสิเป็นจังใด
Har kört fram genom köerna till olyckan och visar sig vilja hjälpa till.
อันนี้เรา ไป
Nu gäller det bara för Roine att styra upp.
ซื้อ กับข้าวมานะคะเราก็เลยเห็นพริกหยวกเราก็เลยเอามาเลยค่ะ
Låt dem stå istället om ni kan lyfta på en gång. Det spelar ingen, det är lika bra att få bort den. Stand here, don't drive.
ซื้อมาถุงละ สี่สิบห้าโครนค่ะ ถุงมันก็ได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้ยายเอามาห้า ห้า ห้าหก
På andra sidan stan befinner sig Luther.
ห้าหก เม็ด
Och idag har
ยังเหลือในถุงอีกห้าหกเม็ดค่ะแต่เม็ดเล็ก
en specialdag Han ska hämta övergivna bilar som står och skrotar runt om i västra stan.
เม็ดไม่ใหญ่ นี่คัดเอาแต่เม็ดใหญ่ๆนะคะ
Att hämta åt Järfälla kommun.
นี่จ้ะ
Det är sån här bil som har stått alldeles för länge
อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ
eller någonstans i kommunen där de inte har betalat för sig och eh,
เม็ดออก ไม่หมด ต้องเอา ออกให้หมด
stundtals ledsnat liksom. Så
โอเค
då åker vi och hämtar det. Man får ju inte stå hur som helst, var som helst liksom, med en bil.
อันนี้มันก็เด้งอยู่นะคะ
Hjul och sen blir någon ruta inslagen och sen
เพราะเราใส่ไข่ลงไปด้วย ใส่กะทิลงไป
måste man ta hand om och få bort liksom. Många av de här bilarna kan ju bli eldfacklor eller eh, ungar som skickar in kundvagnar genom rutorna och allt möjligt som kan ha stått.
เนื้อเราก็จะเด้ง เหมือนจะง่ายค่ะทุก คน
Det är så med såna här bilar, tyvärr så är det väldigt vanligt att det försvinner grejer och rätt vad det är så finns det folk som tycker att det är ganska spännande och kul att tända eld på dem också.
แต่ก็ยากอยู่นะ คะ
Och det blir ju följdproblem. Både miljömässigt och liksom det kan andra bilar kan komma till skada och
อันนี้ไม่รู้ว่าจืดหรือเค็มค่ะ
så därför är det ganska viktigt att ta bort dem innan
ไม่ได้ชิมเลย
Men först
แต่คิดว่าน่าจะพอดี
hitta rätt bil. Och på den här parkeringen
ใส่แบบ
Men idag var det ju lite mer bilar
ไม่ได้
På
ตวงเลยค่ะ ใส่เอาเลย ใส่ลงใส่ลงเลยค่ะ
Oftast så är det ju så att de här bilarna är ganska lätta att hitta liksom. Även på större parkeringar för att det är inte nyare bilmodeller som står liksom och glänser utan det är ju
ห่อหมกพริกหยวกนะคะ
eller det kan till och med vara så att de har börjat liksom få plankade rutor och lite sådär.
ลองทำดูนะคะ
Ganska lätt att hitta.
แต่ยายว่ามันน่าจะอร่อย อันนี้ก็ครั้งแรกค่ะยายทำเนี่ย
Jag läser en bok. Säger att den är dålig. Jag eh, har helt enkelt inte
หมูยังเหลือค่ะ เราต้องใช้พริกอีกเม็ดหนึ่ง
om den står här.
เดี๋ยวเราจะควักอีกเม็ดหนึ่งนะคะ
Här ser det ut som att det är någon som har, eh, ja precis, den börjar ju bli lite så här sönderslagen och sådär.
นี่เราไปนึ่งสักพักหนึ่งแล้วพอมัน
Funkis på hjulen.
ไอ้นี่เราจะ
Det är ingenting jag vill ha på den här parkeringen.
โรยกะทิอีกทีนะคะ
På den här bilen så känns det typ som att
เดี๋ยวมาดูกันจ้า
haft någon tanke med det. Vad vet jag. Man kanske ska ta två färgdelar eller ja,
เนี่ยค่ะพริก ไปซื้อมาถุงนึงค่ะ ยังเหลืออยู่หลายเม็ดอยู่ เนี่ยจ้ะ
Solstenar
เดี๋ยวเราจะควักไส้มันออกนะคะ
Då hade vi en, en bra hund. Så måste man ju vara noggrann och skötsam. Det kanske räcker. Man kanske är, jag spenderar kanske man jävligt duktig modeutredare också.
ควักไส้นิดนึง
Jag vet inte. Så ja.
เนี่ยจ้ะ กรีดเอาไส้มันออก
Det skulle ju om man har en titt
เราก็จะคว้านเม็ดมันออกนะคะ
nya pengar så kan man ju få det till vad som helst. Det kan ju vara
แต่พริกนี่มันก็อาจจะเผ็ดนิดนึง
och tält här. Och så har vi en annan bil på lite
โอเคแล้วค่ะ
i den här bilen.
เม็ดสุดท้ายโอ้ย
Förberedelse till grovt rån, kanske en flyktbil.
มันจะหมด จะหมดไหมเนี่ย
Nu är den sönderslagen i alla fall och ska till, till
หมูเราต้องใส่ให้หมดค่ะเสียดาย
Det är misstänkt.
เพราะเราทำไปแล้ว
Jag vet inte om Leif G W tittar på det här, men jag har en ganska bra utredning ändå att det här, det är nog någon som har varit med och hjälpt till vid det här. Förberedelse av flykt. Jag kanske finns några affärer här, det kan ju vara. Ja, jag är nöjd. Jag kommer nog aldrig bli kriminolog, eller vad det heter. Heter det det?
อันนี้เม็ดสุดท้าย
Hunden bege sig för att hämta nästa.
พริกเม็ดสุดท้ายโอ้ยพริกแกง
Bil nummer två här då.
เรียบร้อยค่ะ
Inte att man bara bärgar bilar.
เนี่ยค่ะ เรายัดไส้เสร็จแล้วนะคะ
Fått ett jobb där några rör fastnat
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะอบ
i en väg. Jag är på väg till Ulriksdals
ตั้งไว้
slottsträdgård.
ไฟที่สองร้อยค่ะ
Där de håller på
สองร้อยองศา
inte har gått som det ska. Misstänker att det är någon form av rör som de borrar ner.
เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ เสร็จแล้วอันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ